ครับใคร่ขอครับ เวลาอันสมควรแล้วครับเมื่อนี้ เนื่องจากวันคล้ายวันเกิดของท่านพระอาจารย์สงวนวิสาโท ครับซึ่ง หมอลำ รัตนาดาเราพบครูครับวรวรชัยสอนศิลป์ครับเมื่อนี้ ครับเป็นจบรายการครับณบัดนี้ได้เวลาอันสมควรและเหมาะสมครับกับผมกำนันตำบลเลิศครับขอเปิด งานคล้ายวันเกิดของพระอาจารย์สงวนวิทาสาโทณบัดนี้ครับ
ครับผมขอบพระคุณสำหรับทางผู้นำหมู่บ้านนะครับผู้นำชุมชน นะครับในช่วงนี้นะครับลูกหลานทีมงานหมอลำพาเพลินนะครับพร้อมส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องชาวบ้านบุกเลอร์พี่น้องชาวเมยวดีพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนับเวลาต่อจากนี้ไปขอนำพามิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำพบและสัมผัสกับคอนเสิร์ตลำกรประยุกต์ซิ่งได้ณโอกาสนี้เชิญครับ อีสานดินแดนกับวัฒนธรรมพ่อสูงส่งพี่น้องเอ๋ย ให้กันล่มสืบไปอย่าไล่ถิ่มทมถาม อย่าเป่าว่างลืมสิ่งผืนแผ่นดินให้หักแกน อย่าเป่าลืมเสียงแค้น เสียงพิษต่อต่อยกอกหมอลำหลอกโอกอด ไหลว่าเมืองอีสานเศร้า อีสานเหงา เงียบป่าว่า แค้นคูล่ำคำป่าอีสานไหวบ่อศกเศร้า เสียงแค้นบาดเจ้าเจ้า เสียงแค้นบาดเจ้าเจ้ามาบอกใส่เป็นคำก่อน เป็นเรื่องเล่าวิถีของคนไทยบ้าน ตรงตุยเป็นคำตานว่าจ่าพญายอย ต่อยแสแค้นลูกโค เข้าได้เอินวลำสืบมหอดปลายกับวัฒนธรรมสมัยใหม่จากลำก่อนมาเป็นลำโยนโตนเต้นพอใส่กัน ว่าจ๋าตานกำกึ่งพ่อกำกลัว บ่สำรองปานใดตามสมัยเพิ่นพาสิ่ง นี่ละเน้องเพิ่นได้เอิ้นว่าหมอลำสิ่ง หมอลำก่อนสิ่งยุคสติงแบบใหม่หนุ่มวรชัยสอนสิงห์อ่อนรัตนายังสิขอเสือไปเป็นแนวเสื้อเผาอีสานสแล้วพี่น้อง เฮ้ ฮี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  ขอบพระคุณสำหรับสำหรับผู้สนับสนุนใหญ่ บริษัทที่เป็นเอเบเรียนกุ้ง มาดีคอมบูชา มาดีพี ขอบพระคุณนายห้าง รัชนีโลกายุทธ ขอบพระคุณพี่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำ พร้อมแล้วกับพวกเราทีมงานหมอลำพาเพลิน ส่งมอบความสุข ในค่ำคืนนี้ครับผม เดี๋ยวพี่น้องเพื่อนว่าเมืองอีสานเท่านี้มีดีอยู่หลายอย่างพี่น้องเออเอกลักษณ์คาลำ ดำรงไว้คู่อีสาน น้องแดนน้องนางแดนเซอร์สาวสวย ฝากตอนพี่น้อง ในช่วงแรก เดี๋ยวช่วงนี้พบกับศิลปินหนุ่มสาวในทีมงานครับศิลปินหมอลำคู่ขวัญ ต้นอ้อรัตนาดาเหลาหมอ สิบปีลำเศร้าไปลำจะเห็นกว่างว่าอยากมังเขาคือเราจะเห็นเจ้าเทละยามขอเสียงปรบมือสวดๆจังหวะนะครับพี่น้องวรชัยสอนศิลป์ลำเพื่อนเตยเสด็จสวัสดีพี่น้องเพียรหมอแค้นแฟนหมอลำนะครับเนาะขอกราบนมัสการไปท่านพระคุณเจ้าครับพระเถรานุเถระทุกรูปทุกพระองค์ครับทั้งฝ่ายประธานประมุขฝ่ายสงฆ์ตลอดจนพี่น้อง นะครับ ชาวบ้านบุงเลิศของเฮานะครับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเมื่อนี้มา มวลซืนนะครับมารวมฉลองนะครับงานวันเกิดพระอาจารย์ในมือนี้ครับบุญหลายสายย่างครับบุญหอดจอดถึงครับวรชัยได้มาเทือที่สองแล้ว นะครับบางอันนี้ค่าโควิดนะครับบริมาเนาะนะครับเลยนะครับมือนี้บุญหลายสายย่างบุญหอดจอดถึงได้มาร่วมการร่วมงานมือนี้ครับถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพ่อครูพ่ออาจารย์สงวนของเฮานะครับพี่น้องเนาะอาชนีบ่หลายกันแล้วกันนะครับฝากตอนเป็นเสียงแค้นเสียงลองเสียงล่ำในรอบนี้ธรรมดามาลองมาล่ำครับขึ้นห้างสูงขึ้นห้างสูงนี่ไปหาภาษาไทยเราไปเลยค่อย ขึ้นห้างสูงมานะ ขึ้นห้างสูงลงหันต่ำธรรมดามาลองมาล่ำคำต้องระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์สาก่อนบดีบไดมาผู้เดียวครับประกบคู่กับหมอลำสาวครับอรัตนาดานเหลา นะครับพี่น้องคือสิหูจักกันดีอยู่ดอกนอกเคยมาเทือนหนึ่งแล้วบ้านเฮานะครับ ถ้าจะเข้าด้วยผู้สาวสองหน่อยเด้อ สวัสดีเมียเมียผู้ใดเหรอเฮ้อ เมียไผกระซังเด้อบดีมักอย่างเดียวเด้อ โอ้ เอาละฮะดีแล้วจากว่าสาธุสาธุสาธุกุกูสันโธโกนาคัมมโนกัสสโปโกตาโม สีอริย เมตไตโย ลวนแต่นอบุตโต จงมาปกมาบัง จงมากัง จงมา เรือ โอ้ยละนอ นวลนวลเอ๋ย ละแม่นว่าเดือนาง ละแม่นว่าเดือนางมือสิบนิ้วพนมก่อนลองส่องมือสิบนิ้วพนมก่อนลองส่องโยกกันมาถือต้องเอาไว้วางเสียงแล้วจึงเลือกมาสู่ตอนโอกาสพยอมือยกกาบคุณอาจารย์เขาเชิญมาเขาเทียมไก่ง่ายที่ผมมาลำมือนี้ให้ดีแท่สู่อันวายหอดสั้นคุณพาอินผมให้มาสมกับเงินผู้เราไปจางมาเทียมทางก็เป็นทางจางปังสมกับเงินค่าจ้างผู้เราสั่งส่วนบุญคุณพระพุทธขอให้มาบังหลังคุณพระธรรม พระสังขอให้มาบังหน้าลากันผงเทวาได้มาตุ่มมาตอมมาตอมได้เด้อคุณเอ๋ยาได้เลยล่วงล้ำคุณคำผู้สอนขอจงหอนที่นังทัศนัยย่ำพงไข่ส่งเสียงลำเอิญเชิญมาตุ้มซุ้มกันนางเบิงรับบันทึกจากข้าให้เขาว่าดีมาบอกสีไข่ปองทองลำมาสู่น้ำปองลำวันนี้ดีพระเกียงเสียงลำเสียงโอให้แค้นลุงลูกโกสิถุงสุมเลิงขอต่อถึงละคุณกูอาหันมานำชักรักษาเมืองคืนในคืนนี้ได้มีผมมาเอวผู้ข้าขอกลับแล้วจะมีของปองได้ผู้ถ้าได้มาเอวในงานขอให้ดังต่างวานมวนยินทางไทยใครต้องต้องเสกถาที่ผมฤาษีเนาไป อะไรลืมลางมาทางเป็นทางจางปังให้ผมดังทั่วฟ้าก็ถาลำดู พ้องกับผู้ผู้ประสิทธิ์ประสาทพ้องกับผู้ผู้ประสิทธิ์ประสาทว่าได้ประมาทครูบาอาจารย์วันนี้ให้สุขสำราญวันนี้ให้สุขสำราญเสียงหวานหวานฟังแล้วจับใจ อยู่เมืองไทยล่ำลือไปทั่วทินแหลมทองเมื่อคนมองให้จ้องมองดูโซฟา วันนี้กันออกลีลา วันนี้กันออกลีลาให้เขาเข้ามาเป็นใส่เสียงลำลำก็แจ้งเสียงแห้งของที่ให้ดีเบิดอ้อยซอยเสียงไฟอย่าเห็นย่ำออกเป็นวาทาลีลาคือหงคือกาเสิร์นบนบนฟ้าสัทธาจารย์แถมเงินนำตื่นกระสืมอยู่เรื่อยๆคือนำอันตายอย่างผมมาละเมื่อนี้ให้ดีแก่สู่คนใน สิเอ่ยลำก่อนให้เขาอ่อนซ้อนก้อนเงินแถมด้วยมวยผมถึงก็ยืนฟังนางเบิงถ้าเด็กนุ่มน้อยฟังไข่อยากเอาโศกเศร้าก็ให้หายโศกาโศกเศร้าก็ให้หายโศกาและให้ลุกขึ้นมาเป็นลำทุกคนวันนี้อย่าคิดถึงความจน วันนี้อย่าคิดถึงความจนแล้วก็ให้ทุกคนสนุกเฮฮาสมกับผาย่อมือออปองให้พวกชาวพี่น้องย่อยองว่าดี ว่าดีและน้ำยองว่าดี จนโดนเทียมาพอกัน จักสิเย็นไปน้ำหรือจักสิห่อนจังไฟกับวันจากเรื่องมาดีนะ แม่นว่าเด้อนางและแม่นว่าเด้อนางฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาบัดที่ถึงเวลามาประชันขันแข่งบ่แม่นแต่งว่าทิ้งชู้ทิ้งสาวมันเป็นภาษาลาวก็ห้องแต่ก่อนโอ้ยนอพอลำเป็นก่อนตอนเบ็ดตาเหลียดกันไผสีเด็ดละฟังไว้เด้อพอเฮียนนำพอแนวก่อนำผู้ละไปดูมาดูเสียงผมแห้งมวนกายังว่าสีมวนขอดอยู่พุ่มเก็บป่าพอลุกตะฟังหมอลำมวนเสียงหวนหวนเสียงหวนหวนนั่นเป็นเสียงของผมกำลังสิโจมหมอลำไฟหนึ่งดังคือปึงดังคือปึงแท้ เดียวลำปอก็คอยเคยได้ผ่านมาหลายเวทีนี้ละมองอีเคยเห็นแล้วไป บ่ได้โดนหอมห่วยห่วยหมอลำไฟไง ไปอยู่น้ำสาวหน่อยปีนึงเต็มเต็มเนาะ โดนโดนเทือได้พ่อพอกันซ้ำพ่อพอกันไหม อ่ะสิบนิ้วผู้ข่าวหมอลำวรชัยขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ทั้งฝ่ายประธานประมุขฝ่ายสงฆ์ตลอดจนฆราวาสเหตุแนวใดสีสะอาดสะดวกสบายมีเจ้าคุณคุณนายมาและมาลำเมื่อดีสิได้นำลำแบบเป็นทางการหากว่าทั้งสำนักสัมภูเขาเหตุกรสอบแต่ยังอ่อนๆบ่กล้าบ่แข็งพร้อมทั้งการแสดงยังบ่ทันได้จริงบ่ได้เป็นกดเอาราคาขอตั้งแต่ศรัทธาไปหามาแวมือนี่หมอลำเมีย มือนี่หางเครื่องเมีย โอ้ยสุดยอดเมื่อดีหมอลำแม่เขาก็ว่าเขาดีให้ย่าพอสักที่ฟังเอาไว้สาก่อนเด้อลุงป้า อดสาเบิงสาฟังอดสาเบิงสาแง่งสะก่อนเด้อนะครับถือว่ายังเป็นศิลปินหมอลำน้องใหม่นะครับมื่อนี้ดีอกดีใจมาซอยการซอยงานมื่อนี้เนาะสีเฝ้าลำจะน้อยจะใส่ดนตรีนะครับพี่น้องเนาะนะครับไว้โชคไว้ใช้ไว้พ่อในพี่น้องชักก่อนนะครับบริการสิเจ้าเงาให้พี่น้อง
ตอนนี้ฝนตกนะครับทุกคน
เนาะ หางเครื่องคุ้ง อันนี้แล้ว
ฝนลินลินแล้ว
นะครับ ฮะยี่สิบยังแจ๋วอันที่เหลือฝากไว้ธนาคารบ่ครับ
ฝนเป็นลินลินแล้วครับพี่น้อง
ใช่แล้วนะ
แต่ว่าก็คงสิบ่แห้งปานใดดอกครับ
เว้ย ผลขึ้นหน่อยไปที่นี่ ครับผม เอาจังสี่ซะให้มาลำไฟยิ่งแนะนำตัวนั่นพี่น้องๆซะเดี๋ยวสิบ่ได้ฟังเสียงผลสิมาก่อนเนาะนะครับรวดรัดตัดตอนไปรวดมาดีครับจวดจักหน่อยให้พี่น้องเข้า อ่ะ
อย่าสิตกห้ามลูกหลานเด้อ
ซ้ำ ซ้ำเอาใส่แค้นอยู่อาจารย์หาแนวมุ่งดนตรีไปเด้อเฮา <laughs> กันไว้ดีกว่าแก่นะครับ
กันไว้เด้อค่ะอาจารย์เฮา โอ้ยจังใดจัง ให้หมอลำขึ้นเด้อแท้ นักร้องเมื่อเบิดเหลือแต่หมอลำว่าจัน
แบบแน่นอนรับหนีตามาเนี่ย แกสร้างพี่น้องอยู่น้ำเพื่อก่อนเนาะขอเสียงคนที่อยู่น้ำจนเลิกนะครับผม เอาคือควายแก
เอาคือคอยเนี่ย
ขอเสียงคนที่อยู่น้ำจนหอดวินาทีสุดท้ายของงานพอดีครับ โอ้ สัญญาแล้วเด้อสัญญาแล้วเด้อ
สัญญานะสัญญานะ
วันนี้ไลฟ์สดนะครับผมอ่าดูได้ทั่วโลกนะครับพี่น้องเขาไปแช่ซอยกันเด้อนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นบ่แม่ปีหน้าเอามาเนาะ ซึ่งลำก่อนซึ่ง สาวหน่อยรถรุ่นไงรถปีหน้าอยู่ดีมีแห้ง เป็นอย่างแบบนั้น
บ่ตกดอก โอละนอ